สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับผม นี่มื้อนี้นึ่งข้าวครับผม นึ่งข้าวสิกินกับต้มปลา มื้อนี้นึ่งข้าวกินกับต้มปลานิลพี่น้อง นี่ใกล้สุกแล้วพี่น้องบัดนี้ โอ้ ขาว <coughs> ขาวหอมเลยครับ ข้าวบ้านเฮา มาแต่ไทยเลย แซ่บ นี่พี่น้อง ต้มปลา ต้มปลา กำลังเดือดเลยครับ อุดา อุ้ย ต้มมัน อันท้องมันนะครับ ท้องมันเขาเฮ็ดเป็นแบบมีแต่ท้อง ถุงละ ถุงหนึ่งมีแต่ท้องเลย ท้องปลานิล นี่ อุ้ย ฝุดรัวๆ อุ้ย เป็นตาแซ่บเนาะ นี่พี่น้อง สุกแล้วครับ ต้มปลาบาดนี้ นี่ข้าวเหนียว มากินข้าวแลงนำกันนะครับผมเด้อ